เอาโลตอมแล้วไม่ดันนะ โอ้โหจะได้ มาแล้วเว้ย เรียบร้อยผมไม่ตาย ต้องเปิดอยู่ในมุมนะเดี๋ยวนะ ไม่รอดนะปิกาจูเก็บไป2ครับผม ตัวที่3นะเป็นไงล่ะ สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับโปเกมอนที่รู้ชื่อตัวเองนะอย่างปิกาจูเลือดต่อเริ่มต้นจะอยู่ที่ 3,200 เลือดต่อเลเวล15จะอยู่ที่ 6,300 เยอะกว่าจูไนเปอร์นะทำไมต้องเอาจูไนเปอร์เป็นไม้บรรทัดด้วยวะเนี่ยปิกาจูเนี่ยจะมี cooldown reduction นะ 5% ต่อเลเวล5 15% ต่อเลเวล9แล้วก็ 25% ต่อเลเวล13จะมีการ buff มาใหม่นะ skill ที่ buff มาใหม่คือ อยู่ใน move เนี่ยจะชาร์จเร็วขึ้นจากปกติ 139 วินะก็จะเหลือแค่ 89 วิแต่ว่าชาร์จของ อยู่ใน move เนี่ย มันได้จากพวกการ dunk ทำแต้มการแบบเก็บบอลเก็บ creep อะไรงี้อยู่แล้วเนาะ แต่ว่ามันก็ทำให้เร็วขึ้นนั่นแหละแล้ว skill ที่อัพมาใหม่ก็จะเป็น Volt Tackle นะจะแรงขึ้น และอีก skill หนึ่งก็จะเป็น Thunder Shock นะที่จะแรงขึ้นสำหรับ Thunder Shock ที่จะแรงขึ้นก็จะเป็น skill ขั้นต้นนั่นแหละจะใส่ไปก็จะมี Buddy Barrier นะแล้วก็จะใส่ Muscle Band นะเพราะว่าปิกาจูเนี่ยถ้าเกิดว่าตีครั้งที่3จะแรงขึ้นแล้วก็มันจะแบบ slow คู่ต่อสู้นิดนึงอ่ะแล้วก็อีก item ที่จะใส่ไปก็จะเป็น Choice Specs นะ สำหรับตอนนี้อยู่ที่ 1,703 นะ พูดตรงๆเลยว่าไม่ได้ไต่ rank มาสักพักหนึ่งแล้วหาห้องประมาณเกือบนาทีได้อยู่นะ โอเคมีคนเอาโกเกเตอร์ไปนะผมใส่โกเกเตอร์ไปไม่ได้อยู่แล้วปิกาจูมันเป็นตัวที่ไม่มี skill หนีเป็นตัวที่แบบต้องอยู่วงหลังจริงๆอ่ะเป็นตัวที่คอย skill อ่ะเจอมิสกะด้วยว่ะคนไทย rank Master 5 คนอยู่นะ rank ไม่ค่อยเหวี่ยงเลย แต่ว่าก็แลกมากับการที่แบบรอคิวนานนิดนึงเดี๋ยวผมดูก่อนว่าจะไปเลนไหนผมต้องแยกไปกับบานะอยู่แล้วไปกับบานะไม่ได้นะเดี๋ยวเลนมันจะนุ่มนิ่มเกินไป เดี๋ยวป้อมจะแหกไวใครริวมันเอาอยู่ด้านบนไง มา โหโดนมันผลักนะเดี๋ยวนะมี skill จับอยู่นะมินิริวมาแน่นอน ไม่รอดนะมันก็มี flicker เหมือนกันโอเคเดี๋ยวทันอยู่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 มาแล้ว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 ไม่ทันนะเอายังไงดีวะจะปล่อยมันหนีรอดหรือว่าจะเอากองหมี เสียดายอยู่นะ ได้บ้างเปล่าวะเนี่ย นะ หมีตัวใหญ่แม่งฆ่ายากนะ อ้าว จับได้หนึ่งทีแต่ว่าจะยังไงต่อดีล่ะ เอาเต่าได้เต่าอยู่นะแต่ว่าผมต้องหนี ไม่กล้าสู้เว้ย โดนไปดิมึงอ่ะ เอ้ามันเอาอ่ะมันเอาอ่ะมันเอาอ่ะมึง flicker ใส่กูใช่ไหมรอบที่แล้วอ่ะ 24 แต้มครับผมสวยๆรีบถอยดีไหมเนี่ยต่อมาคือ skill Volt Tackle นะเพราะว่า buff มาใหม่เนาะสำหรับเต่าโลตอมเนี่ยผมบอกเลยว่าผมจะไม่ตัดสินใจเว้ยจะพูดว่าไงเดียแล้วแต่ทีมแล้วกัน ถ้าทีมอยากได้เต่าผมก็จะลงไปช่วยถ้าทีมอยากได้โลตอมผมก็จะช่วยทีมตีโลตอมผมจะไม่ฝืนโชคชะตาแล้วแต่ป่าจะนำไป เพราะบางทีแบบคนเล่นป่าเขาอยากได้โลตอมเอาได้เราก็ต้องช่วยเขาตีป่าน่าจะไปเอาเต่านะผมก็จะไปกับป่านะผมจะไหลไปตามกระแสแห่งโชคชะตาไม่ว่าโชคชะตาจะให้ผมไปเอาอะไรผมก็จะไปเอานะ เรียบร้อยมึงอ่ะ เดี๋ยวนะ มันสายอะไรน่ะเฮกเหรอ เฮกมันเฮกมันเฮก โดน เดี๋ยวนะ โอ้โห เอ้าทำไมอย่างนั้นล่ะ เกือบโดนแล้วไหมล่ะเลนล่างแตกไง ไม่มีที่ให้ยืนเลยยืนไกลเกิน ปิกาจูไปเอาไม่น่าจะได้อยู่แล้วเรียบร้อยเสียไปเลยเสียโลตอมด้วยโอ้โห ใจเย็น เฮ้ยกระต่าย โอ้โหเสียดายแต่มึงไม่รอดหรอกกระต่ายมึงไม่รอดหรอกตอนนี้ก็ไม่รอดนะตีไป ตีมามี buddy barrier อยู่ ไปไหนแล้วโอ้โหมันไอ้นี้อยู่เว้ยแต่ว่าไม่รอดนะบานาเก็บไปได้2ตัวนะ กูเห็นเว้ย กูเห็นเว้ยไม่ใช่กูไม่เห็นไม่ใช่กูไม่เห็น กูเห็นเว้ยกูสู้เดี๋ยวนะโดน เกือบตาย หน้าขึ้นไปด้านบนเลยไวๆ ไม่ทันนะ สวย เลเวลประมาณนี้นะเลเวลเอาจริงก็ไม่ค่อยห่างนะ เสียเต่าตัวแรกไป โลตอมตัวที่2เนี่ยเป็นอะไรที่ควรจะเอาที่สุดแล้วมันจะได้แบบดันแต้มง่ายๆแต่ไม่ใช่ว่าแบบได้โลตอมเราไม่ดันนะมารวมตัวกันดัน มึงจะได้ทำแต้มกันไงแล้วจะเอาโลตอมทำซากอะไร เอาโลตอมแล้วไม่ดันนะ โอ้โหจะได้ มาแล้วเว้ย เรียบร้อยโอ้โหไม่ตาย ต้องเปิดอยู่ในมุมนะเดี๋ยวนะ ไม่รอดนะปิกาจูเก็บไป2ครับผม ตัวที่3นะเป็นไงล่ะ ปิกาจูเก็บไปเลยสวยๆ3แต้มนะเดี๋ยวผมต้องทำลายป้อมนี้ให้ได้เว้ยแล้วมันจะได้แบบดันง่ายเว้ย ถ้าเกิดว่าเราได้โลตอมตัวที่3เนี้ยเกมมันจะเล่นง่ายตายไม่เป็นไร แต่ว่าเกมโคตรตามเลย โดนมาแล้ว ได้ใช้อยู่ในมูฟ3ครั้งอยู่นะ อยู่ในมูฟผมจะเต็มแล้วเนี่ย ทำอย่างก็เพิ่งเล่นเกมเนี้ย เกมนี้ได้ทันเดอร์มันก็มีโอกาสชนะไหม ตอนนี้กูเปิดอยู่ในมูฟทำไมเนี่ย เอ้า ต่อให้ไม่มียูใน move ถ้าเกิดว่าเราตั้งทรงดีกว่าเราก็ชนะเว้ย ต้องไปเก็บเขาก่อน กระต่ายเอ้ยไม่ใช่ เก็บเลย สวยช่วยกูด้วยอ้าว 86% อยู่นะบีมสวยมากครับผม ชนะแล้ว บานะอยู่บ้านบานะไม่เล่นเหรอหรือว่าบานะกระโดดมาคาแม็กอยู่ใน move แน่นอนมันอยู่ใน move แน่ บานะได้ไปนะไป นะใครริวทำไปแล้ว100แต้มนะผมไม่ไปทำแต้มหรอกผมไม่ได้บ้าขนาดนั้น บอกแล้วว่าจะยอมแพ้ทำไมทำเหมือนแบบก็เพิ่งเล่นเกมเนี้ย เรียบร้อยนะ วาร์ปกลับบ้านเลยชนะแล้วเนี่ยไคริวมา ลงให้ไว ลงให้ไวอย่าปล่อยมันทำแต้มเก่งกล้าอยู่ด้านบนนะ ยิงบีมไป ปิกาจูลาช็อตไปได้นะทำแต้มน้อยสุดไงเสียสละกันบ้านก็เลยไม่ได้ MVP คิวไป10ตัว จ่าย damage ไป 60,000 กว่านะ 1,711 ละเดี๋ยวต่อไปเราจะเล่นปิกาจูกันอีกสายหนึ่งนะ เจอทีม rank master ตลอดเลยสำหรับสาย Thunder เนี่ยมันจะเป็น skill ลงพื้นนะแต่ว่าศัตรูมันหนีได้เว้ย แต่ว่ามันก็จะทำ damage แบบต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าถามผมนะ ผมว่าสายลูกบอลนะแรงกว่าเยอะ Electric Ball น่ะเพราะว่าศัตรูยิ่งเลือดน้อยใช่ไหมศัตรูก็จะยิ่งโดนเยอะนะ เอ้าทีมตายแย่แล้ว ช่วยกูด้วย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 กูสู้อยู่ สวย ไป เทราออร่าอยู่ไหนไม่รู้นะแต่ว่า ช่วยจับช่วยจับให้จับให้เราเว้ย โดนไหมกูโดนแน่เลย ไม่น่าเลย โอ้ไม่น่ามาหมาเลย ฝั่งมันฝั่งมันฝั่งมันมีใครลื้อฝั่งมันใครลื้อฝั่งมัน น่ะยังไงอะโอ้โหจินตนาการเหลือหลายจริงๆเลยผมเนี่ย รู้จุดที่มันจะไปอ่ะถ้านี่ไม่ใช่อัจฉริยะแล้วมันเรียกว่าอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ จับมันแล้วก็อ้าวกูกลับก็ได้มาตัดเบอร์รี่ <laughs> ไม่ได้คงไม่ใช่อัจฉริยะแล้วแหละถ้าอย่างเงี้ย Thunderbolt เนี่ยมันจะ stun เว้ยวาง stun ก่อนแล้วกัน ว้าปิกาจูเก็บ kill อีกแล้วอ่ะ เดี๋ยว ตีมันระวัง กูตาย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 เอ้า เฮ้ยมันจะทำแต้มมันทำแต้มไปแล้วนะแล้วป้อมเราแหกด้วย ตาย เดี๋ยววาง skill ไว้เลยโอ้โหแล้วโล่ยังขึ้นน่ะ คือเมื่อกี้เลื่อนมันแบบอีกนิดเดียวตายแล้วนะแต่มันได้โล่มา attacker 3ตัวมันยืนไม่ได้อย่างน้อยผมก็เลือกก่อนอะใช่ไหม โอ้โหเรียบร้อยมึงโดนกูช็อตไป2ตัวหนีสู้ไม่ได้อยู่แล้ว รอ ไม่ได้นะ stun ให้เพื่อนก่อนแล้วก็นี่มาช็อตไป โอ้ตายกูตายกูตายเลเวล11กับเลเวล7ฮัลโหล ดักฆ่าใช่ไหม หรือว่ายังไงไม่รู้นะ ดักฆ่าไหมไม่รู้นะแต่ว่า attacker 3ตัวตีโรตอมอยู่ใน move อยู่ใน move เลย เรียบร้อยนะได้อยู่ ได้อยู่ปิกาจูเก็บ kill ไซราโอราไปได้ครับผม flicker หนีมา เมื่อกี้อยู่กลางวงตีนเยอะไปหน่อย สายอะไรสายเฮกเหรอ ปิกาจูเก็บไปได้นะ ขอเนียนๆขอเนียนๆมาแน่นอน โอ้ย โอ้แล้วกูไปเปิดอยู่ในมูฟทำไมวะเนี่ยอยากไปทำแต้มอ่ะแล้วเก่งกล้าแม่งอยู่ตรงเนี้ยโดนดักละโดนดักละโดนดักละเป็นไงล่ะ อ้าว เอากูตายก็ได้อะจะได้รีบๆเกิดอะไรของชีวิตวะเนี่ยเฮ้ยแต่ว่าเกมนำอยู่นะแต่ว่าเซราโอราเปิดฟิเตอร์แล้วเปิดยังไวอ่ะ โอ้โห ยังสวยอ่ะ ยังสวยอ่ะ กูอยู่ในมูฟใส่แม่งเลย ทำกูไว้เยอะ ทำกูไว้เยอะนะมึงอ่ะ จัดไป100 แต้มครับผมเรียบร้อยเนี่ย attacker 3ตัวก็ชนะได้เฮ้ยผมได้ MVP เป็นไปได้ยังไงจ่าย damage ไป 43,000 น้อยกว่ารอบที่แล้วอีก เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม